สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะ
สบายดีป่าลุง
น่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวสุขคือเก่าเนาะพี่น้องหลังจากอ่าเมื่อคืนนี้เราได้พักอยู่เรือนอ่าเจอำมาลาเนาะพี่น้องเนาะ ที่แรกเราหันว่าสิไปสวรรค์เลยเนาะพี่น้องแต่ว่าอ่าเจเพิ่นว่าให้อยู่นำก่อนเนาะพี่น้องกระเทินได้มาแล้วเนาะเราก็เลยได้พักอยู่เรือนเจเราเนาะเจเราก็ต้อนรับดีอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ต้อนรับดีหลายเบิดทุกอย่างเลย ทีมงานเฮามาตั้งหกคนเจ็ดคนเนาะพี่น้องแล้วก็ต้อนรับอย่างดี ในการมื้อนี้หันบ่าวสุขจะออกไปสวรรค์เผอิญว่ามันผ่านทางของบ้านอ่าเอื้อยดีมเนาะพี่น้องเนาะเอื้อยดีมสาวลาว
บอกว่าก่อนนะ กลับไปเด้อบัดนี้เด้อ
ครับ บอกนะ
ขอบใจหลายเด้อ ขอบใจหลาย
เด็ดละเพิ่นนอนเตียงหน่อย มื้อนี้หันเจอำมาลาเพิ่นก็สิไปนำกันเนาะพี่น้องไปอันเพิ่นสิไปเวียกเพิ่นอยู่สะหวันนะเขตพอดีเนาะ เพิ่นเพิ่นก็เลยสิไปนำกันกับพวกเราเลย
มันไปทางไหน
ส่วนมื้อนี้หันเราสิไปแวะ
แล้วก็เราเรามีทางลัด
เอื้อยดีมก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปแวะเอื้อยดีมสะเอื้อยดีมสาวลาวเนาะสำหรับ
เราไปทางทางลัด ไก่กลัว
อ่า เอฟ ซี หลายคนน่าจะรู้เนาะพี่น้องเอื้อยดีมสาวลาวแล้วเป็นยูทูบเบอร์ที่ดัง อ่า ดังแฮงเนาะพี่น้องผู้ติดตามแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่น sub ผู้พี่น้องเอ้ย หลายกว่าบ่สุกตั้งอ่าหลายเท่าเนาะ <laughs> แล้วพี่น้องเอ้ยเราสิไปยามเพิ่นบางปีก่อนเราก็ไปยามเนาะไปยามเอื้อยดีม ไปกับพวกไอ้อากอยเมื่อก่อนนะ ไปดินน้ำเราไปกินข้าวเพื่อนเรา มื้อนี้ก็สิไปแวะกินข้าวนำเราจักคาบหนึ่งเนาะพี่น้องแล้วก็สิ
แนมเบิ่ง แนมเบิ่งไกลๆคือ
ไปดินสวรรค์เลยพาอ้ายกับอ้ายเอื้อยไปเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ทันเคยไปจักเทื่อ
คือน้อยๆแต่ว่าเขาไปอยู่ นี่เนาะ ตัวใหญ่
ไปน้ำคิงเคยไปแต่ว่าสวรรค์นะเขต
ทางโอ้ได้ทางเลยรู้สึกดีเลย
ฮะ ไป
นี่เนาะพี่น้องเนาะทีมงานเฮา เราเอบ๊อบบี้เอวาน้อย
สบายดีพ่อพี่น้อง
มันนั่งบ่ได้เนาะ <laughs> แหย่กัน
ตาตัวเอง
ข้างหน้าก็แม่นเอื้อยกับไอดอนเนาะครับ
หนาวหนาวบรรยากาศ
สบายดีเด้อพ่อพี่น้อง
ได้แว่นบ่าวสุขไปใส่เซ้
อ๋อมันเหลื่อมตาหนนะมันมีกันนี่ก็เลยใส่หนนะ
ยเห็นได้ ส่วนเจอำมาลาเพิ่นไปทางหน้าแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นขี่รถทางหน้า เพิ่นสิไปเวียกเพิ่นคือกัน อ่าตอนนี้เนาะพี่น้องว่าที่แรกว่าสิอ่าว่าสุกว่าสิไป อ่ามุ่งหน้าไปเฮือนเอื้อยดีมเลยนะแต่ว่าอ่าเจอำมาลาเพิ่นพามาเที่ยวอ่าวัดพระธาตุโพนเนาะว่าพี่เนาะ
แม่น
ครั้งแรกเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ครั้งครั้งแรกในชีวิตเด้อนะนี่
สามตัวตรงนะเจ้าค่ะสามตัวตรงเจ้าค่ะ
เพิ่นพามาดินพระธาตุโพนพี่น้องนี่เด้อ
เป็นทางผ่านขึ้นสวรรค์เด้อก็ได้ได้โอกาสเลยนะ
แม่นวัดพระธาตุอิงฮังอยู่แถวอยู่บ่อนใดซะ
อยู่สวรรค์
อยู่สวรรค์
อยู่บ่อนใดเหรออยู่เมืองหยัง
แม่น กะนอกเมืองไป
เฮ้ย นอกเมืองไปหน่อยนึง
โอ้ แถวเบื้องน่ะเนาะ
จะไปบ่
มื้อหน้าก่อนย้านมาอันนี้
นั่นดิ ไปฮอดสวรรค์ไปฮอดบ่ถึง
เพิ่นว่าได้สาวร้อยเนาะพี่น้องทำทางหลังนี่
ยังบ่ทันหอดบ่ทันถึงหอด
สามหอบบ่
เอาตรงย่างเวียนสามหอบ
ย่างเวียนสามหอบเนาะโอ้ตั้งสามหอบ
ขาดโคน
คนหลายเนาะ
คนหลายค่ะวันที่แห่งคนที่หลาย
ขย้อนสิมื้อ
วันศิลนะคนแน่นได้
แม่นบ่
แม่น
อืม
อันตั้งแต่เหนือยันใต้เขาเจ้าก็ส่วนมากจะมานี่แหละขนาดคนไทยเวียงเขาเจ้ายังลงมาพี่
มันเป็นวัดที่ดังเนาะคนไทยเขาเจ้าตะเก้าเขาเจ้าก็ยังมาพี่
เป็นว่าที่ดัง
แม่นบ่เห็นเห็น
คนไทย
เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์แบบว่าเรื่องแก้ผลแก้บ้าประมาณนี้
แมน
โอ้เห็นเพิ่นบอกอยู่ดอกว่าคันไปสวรรค์ไปพระธาตุโพนน่ะเด้อ
แมน
สิได้บ่ดอน
สบายดีพ่อพี่น้อง
จักหน่อย
ครั้งแรกได้มา
เออจักหน่อยเราไปเจอกันอยู่บ้านเอื้อยดีมเนาะพี่น้องแต่คลิปอันนี้ไปเบิ่งในช่องวาดอนเนาะวาดอนเพิ่นถ่าย
โอเค
เออวาดอนเพิ่นถ่ายหลายไปพี่น้องเอ้ยเราแห่อันนี้ก่อนเนาะ
ไปจุดไม้เห็นหัวแล้วเป็น
แม่นปลาดุกเฮ้ยมันออกขึ้นมาหลายเนาะแบบหลายๆหั้นนะมันจั่งคัก
จับ
โอ้นี่มันก็มาอันนี้โตใหญ่มัน้โต
โอ ตัวไงเนาะ
จับเลยลูก
หลายแก้มตาย หลายเนาะอันน่ะบ่หลายปานใดโอ้พี่ปลาเบื้องนี้โด
เบื้องนั้นมันกินแห้งเนาะ
ขึ้นมาได้ มาให้อาหารปลาท่านผู้ชม
บุญมาหอดเดี๋ยวมาเจอให้เอาเดี๋ยวกินเอา
วัดพระธาตุโพนเนาะ
เอาเคยมาจะเสือกเลย
น้องอิหยังวะน้องอิหยัง
ต้องสารวม <laughs> มันต้องแม่นแล้วนะนี่
โอ้มันมีบ่อนปล่อยหลายเนาะก็มันสิแบบมามาบ่หลายไป
เออเมื่อไรก็ปล่อยได้เนาะ
มันมันไปเบิดซุบ่อนเด้พวก
เอาเอาลูกเอาเอา
น้อง มันเป็นแบบบ่อนง่ายๆ
เอา
มันโหดร้ายเกินไปเลยเขาเสียเลย
โดนจะจะที่ผมว่าได้
แล้วเขาก็บาดเอาวะเพราะว่าถูก
ปลาดุกยังฮะ
แล้วเขาก็บาดเอาวะ
บ่ได้เขาก็เลี้ยงเขาปลาอนุรักษ์เพิ่นว่าอนุรักษ์ไผสิไปกิน
มันโหดร้ายไปบ่เนาะ
บ่หลายดอก
อู้
ปลาดุกหั้นแหละมันสิกินปลาตัวอื่น <laughs> เอาปลาน้อยมาปล่อยพอดีมันกินเบิด
เอานี่เราก็ยังให้ปอซื้อปล่อยเด้มันตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ปล่อยมันก็กินเบิดนั่นแหละ
มันสิยังอยู่
นะ
โอ้บรรยากาศงามเนาะโอ้ได้พี่น้องบรรยากาศ
มีคนมาลักซื้อกินอยู่บ่เนี่ย
โอ้ยบ่ย้านบ่อาบ
เอ้าคนเขาลักซื้อกินไปหลังจากเข้าไปวัดพระธาตุโพนเนาะพี่น้องเราก็ออกมา ออกมาจนฮอดเรือนเอื้อยดีมเออฮอดบ้านเอื้อยดีมแล้วเนาะพี่น้องก็คือบ้านห้วยเนาะพี่น้องบ้านเอื้อยดีมหั้นชื่อบ้านห้วย ตอนนี้บ่าวสุขฮอดทางเข้าบ้านแล้ว แต่ว่ายังท่าน้อยๆเนาะน้อยๆขี่รถกับอ่าเจ๊อำมาลาหั้นนะเพิ่นแวะเข้าปั๊ม ปอตอทอเนาะเพิ่นก็เลยสิมาช้ากว่าเราหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจักหน่อยบ่าวสุขสิโทรหาเอื้อยดีมเนาะแบบบอกเลาว่าฮอดแล้วแล้วก็สิเข้าไปเรือนเลาเนาะพี่น้องเพื่อแวะกินข้าวเที่ยงเนาะ คือบางหั้นบางมามาสุดก่อนบ่าวสุขก็มาแวะกินข้าวเที่ยงนำเอื้อยดีมเนาะพี่น้องคาบหนึ่งแล้วก็ต้มเป็ดให้กินตอนน่ะต้มเป็ด แล้วก็ลาบเป็ดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยจั่งเอิ้นเลามาเอ้อโทรเอาเลามาเนาะพี่น้อง ที่แรกว่าสิท่าน้อยน้อยมาเนาะพี่น้องแต่ว่า น้องคิงเจ็บท้องแรง
ดีบ่ดี ไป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 วาง
น้องคิงเจ็บท้องแรงก็เลยสิเข้าไปก่อนซะ
เอาไปห้องน้ำก็ได้เนาะ
มันปวดถ่าย
เอาไปถ่ายอดเอาคิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเด้อ ไปอีกก็ได้ แล้วก็เลี้ยวใส่บัดนี้เอ้าบ่จื้อเด้อนี่ เออขี่ไปเลย แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสิบอกให้เลี้ยว บ่เคยมาเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องก็สิบ่ค่อยจื่อปานใด เออขี่ไปเลยขี่ไปเลย เรือนเลาอยู่ในบ่
อ๋อเนาะเหรอ
บ่ได้บอกเลาซ้ำเดะนี่บ่ได้บอกให้เลาออกมาเอาซ้ำเนาะสิลองขี่เข้าไปเองว่าสิจื่อเรือนเลาอยู่บ่ พี่น้องเอ้ย ที่แรกว่าสิท่าน้อยน้อยมา ท่าบ่ได้พี่น้องคิงเจ็บท้องแรง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวน้อยมาโทรมาเลย ฮัลโหล
ใช้บ่
ฮอดแล้วบ่
เอาหมู่บ้านแล้วก็เขาทางหมู่บ้านเลยบ่
กก เออกกสามสาแล้วก็เข้ามาทางหมู่บ้านเลย เตรียมตัวเลี้ยวอันนี้เด้อดอน
เดี๋ยวแม่
เห็นบ่
เดี๋ยวกลัว
บอนพระอันนี้สีฟ้า
บ่อนทางเข้าพระฮะ
ทางเขาวัดอันนี้
นี่เบิ่งเอาพ่อใหญ่ทุก
เออทางเข้าวัด
เออทางเขาวัด
โอเคพี่น้องฮอดเรือนเอื้อยดีมแล้ว <laughs> ครั้งที่สองที่เรามา เป็นจั่งใดเด้
อืม ตัวจริง
เด้เอื้อยดีมงามงามในตัวจริงเนาะ
ตัวจริงโคตรสวยก็
บ่จื่อเรือนเนาะ จอดอยู่นี่บ่ล่ะวะ
อืม
โอ้ ไป ลงไปลงไปเฮา อู้ คือมาหนาวแท้ สบายดีเอื้อยดีม
กายกายทางเขาอะ
ไปไกลทางเขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีกายกายทางเขา
เป็นไอดอนเห็นแต่ในคลิปเนาะไอดอนนี่ยัง
ถ้าเห็นตัวอันนี้ถ้าเห็นตัวจริง
ยังเรียนตัวจริงกัน
นี่เราเห็นกันแล้วเทื่อหนึ่งเนาะเอื้อยดีมเนาะ
ประมาณ เมียนเดี๋ยวดูว่าอันเรียกเขาแอบไปทางนั้นเขาใกล้แล้วใกล้แล้วกำลังโทรมา
แม่นบ่อันสาวบ๊อบบี้อยู่นะ
ซาบบี้อันนี้เนี่ย
สาวครีมไปไสล่ะ
เรียกเขาเขียนมันกำลังต่ำหงอยู่
โอ้ ไปติเข้ามาสิมา
เจ๊
เพราะว่าร้านเพิ่นเจ็บท้องนะที่แรกว่าสิถามน้อยๆเดี๋ยวเข้ามาพร้อมกันแต่ว่าร้านเราเจ็บท้องแห้งก็ได้ฝ่าพามา
เออ มาไปไป
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวดีมส่องดีมสาวลาวเนาะพี่น้องเป็นไง
สวัสดีนะพี่น้อง
นี่
ในน้อยๆ
มาถึงเนี่ยเนาะ
น้อยมากหลัง
ที่มันพูอีมันแหละ
โอ้โหแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวสิโทรตามอีกที่หนึ่งโทรตามอีกที่หนึ่ง
คือเขาห้องน้ำมาไปเขาห้องน้ำไปแต่
ไปเถอะฟังของเนี่ย
ป้าผีได้พี่น้อง
สวัสดีครับพี่ ยังอยู่ สวัสดีไม่ใช่เรือ
สวัสดีแม่
ผมหอบปีหนึ่งเลยเนาะ
สวัสดีครับกี้
พอดีอันนี้เนาะพี่น้อง
เอ๊ะ
เดี๋ยวมากินข้าวเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวปีหนึ่งครบรอบหนึ่งปี
หนึ่งปีพอดีเลยเออเกินเกินน้อยหนึ่ง
เกินน้อยหนึ่งเนาะ มาพี่เด้อ
นั่งสิก่อน
เดี๋ยวโทรหาน้อย
ไม่อยากเข้าห้องน้ำบอก ไม่อยากเข้าห้องน้ำใช่
แล้วเขาท่านนะเขาบ่อนนะ
ฮะ
แล้วเขาบ่อนเนี่ย ตอนนี้น้องน้อยๆกับมาแล้วเนาะพี่น้องทีมงานเจอมรากับมาแล้ว ก็จะพากันกินข้าวเพลอยู่เพื่อนเอเอดีมได้เหมือนในวันนี้ โอ้พอดี พวกหมักใหญ่มันเนาะ สิบสิบปลายคน
เออ
ต่อกันนั่งวงใครวงมัน
เนาะเพราะว่าต่อกันเนาะ เออต่อกันเนาะ เอามามาเอไทยนะมาเอ
ขี่รถเลยตะกี้น่ะก็มาน่ะรถคันไปคันมัน
เอ
ก็เลยให้เบาน้อยมานั่งนะ
ไทยอยู่เหรอ
มาเนี่ยทำมานำกันแล้วเป็นคนคนเดียวกันแล้วคนเดียวกันนั่นแหละ
เอาเรื่อยเรื่อยตามสบายเนาะ
มาเลยพี่น้อง
ว่าโต๊ะใจ ว่าโต๊ะใจด้วย
มื่อนี้มามาฝากสองเงื่อนสาวคิว
ไปนั่งหัวโต๊ะจ่าย
เมื่อกันเด้อสนะ
บ่จ่ายก็ต้องเป็นลูกเคยบ้านนี่
ก็ถือใจดี ไอ้กันเว้นเนาะ
โอ้ย สาวสวย
พี่เด้อว่าเอง
ว่าบ้านห่วยได้บ่มีบอก
มีแต่ผู้สาว
คอยโสด
มีให้อาหารหูอาหารตาเลยบ่
ว่าเอโสดเด้อ
บุย ไปกระโดดเด้อ
เออ
เอาคุยไปลงมือ
ตีลงมือตีเจ
โชคโชค
มีตัวเรากินไหนอยู่เลย
ถ่ายเจ้าป้อน ถ่ายเจ้าป้อนก็บ่ยอมป้อน
เดี๋ยว
มาล่าสิบ่ข้างบ่
ของหมักบ่แป๊บได้หอย
หอยข้าง
แม่นบอก
ข้างเลยเดียว
อาจารย์
ลบงงเลย
อาจารย์ไปคนละคนละคนเลยป้าเขา
ยังมาลบงง
หมูข่อยก็มาแล้วหมูข่อย
กินข้าวกิน
เขาสิลบงัวก็โพดโพดแล้วเนาะบอกมาสิลบงัวงัวตาย
จานห้องจานห้อง เอาไปทางหนึ่ง
เอามาลากกินไหม
ยิบเขาอันเธออยู่ทางไหน
กินได้หรอ
ว่าได้บ่
นั่งก่อนยิบเขาไป
ตอนนี้เราก็รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่นก็ เมียนพี่น้องเจ้าของเรือนเพิ่นก็ เมียน
สบายดีเด้อพี่น้อง
ขอบใจเอื้อยดีมแล้วก็ขอบใจแม่ใหญ่เหลืองอีกปีหนึ่งเด้อที่เพิ่นต้อนรับอย่างดี
ก็บอกแบบเกินปีน้อยหนึ่งได้เป็นมาปีกาย
เกินปีน้อยหนึ่งเนาะ มาว่าหั่นก็มากับอ่าอ้ายอากอยตะกี้
มากับบ่าวอากอยเนาะพี่กาย
แม่น
เอฟ ซี บอกเอาก่อยปีกายถ้าจะกินเขาเรียนๆ
แม่นบ่
โอ้มาเต็มเลยเห็นอากอยทีมลงทีมลงเฟซโตมาว่าซะ
ซาวบ่ปี
เดี๋ยว เอฟ ซี จะทำเลย
แล้วก็ทีมงานเจ๊อำมาลาเนาะอิ่มอยู่บ่เจ๊
เยี่ยมมาก
สวัสดีจ้าค่ะ มาสุรุสุเหร่มากับอิ่มจ้ะค่ะอิ่มไปกับผู้ใหญ่ดอนบ่ผิดหวังค่ะอิ่มท้องตลอด
ให้นั่งไปก่อน
ไปแวะทุกงานเนาะ อืม
มีแฟนว่า
บ่ถ่ายคลิปเลยบ่ได้ให้มันมันยากแน่
เดี๋ยวให้มาเหลือ
บ่ได้ว่าตั้งคอนเทนต์มามาหาเจ้าคนนั้น นี่เนาะพี่น้องก็เอื้อยดีมเนาะ
ไอคิววะอย่าตายโห
ที่เห็นกันชัดๆเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีเด้อ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ได้กันสับซบเลย
มาวันสุดก่อนหันมาแต่บ่าวสุขคนเดียวเนาะแล้วก็กับหมู่แล้วก็มามาปีนี้พาครอบครัวมานำพาอ้ายน้องมานำมาแนะนำให้ เอ่อ
อายุเท่าไหร่ไปหา
รู้จักฮักแพงกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็รู้จักกันแบบว่าแชทกันเรื่อยๆอยู่เนาะเอ้ยดีมเนาะแบบว่าแชทถาม
ต้องหามากินเขา
เวลามีปัญหาถามกัน
ปัญหาเออ เรื่อง YouTube หยังเฮาก็ถามกันอยู่เนาะพี่น้องถามกันตลอด ตอนนั้นคือจังว่า
ฮักแพงกันนั่นแหละ
แชทกันเรื่อยๆอยู่แต่ว่า
ก็แม่นนั่นแหละ
แม่นบ่
เขาหันแหล้วเพิ่นนั่นแหละบ่แซ่บนับเนาะ
อุ้ยบอกแต่ว่าเขา เฮ็ดคือแบบว่าดีได้เขาบ่แชทหาเฮาเออสิว่า
เพิ่นอยาก
กับประมาณนี้เนาะพี่น้องกับมีแบบปัญหา
แม่น
YouTube กับทุกคนบางคนกับบางเทื่อดิมกับถามน้องซุกบางเทื่อน้องซุกกับถามนะ
แม่น ตามทามกันไปนำมานี่แหละเนาะพี่น้อง
แลกเปลี่ยน บางเทื่อเฮาบ่ฮู้แนวหนึ่งน้องซุกเพิ่นก็เออมีความรู้ด้านนี้ได้อัน
ก็ เออ
เอส สอง เอส สี่ บางเทื่อบางเทื่อเฮาก็มีแนวบ่ฮู้นะเพิ่นก็แลกเปลี่ยน
ข่อยยังบ่ฮู้หยังเลย
แม่น
กันจากบ่ฮู้เองเลยจ้ะนะข่อยเป็นคนเฮ็ดให้
ก็ฝากไปติดตามเอื้อยดีมหน่อยเด้อพี่น้องชื่อดีมซาร่าสิบแปดบวก
เนาะ สิบแปดซื่อๆเด้อ
ดีมซาร่าสิบแปดเด้อพี่น้อง
บ่บ่แม่นอายุสิบแปดเด้อพี่น้อง
ตัวนี้แม่นน้องครีมคิวโลกเนาะสิบเก้าเนาะพี่น้อง
เก้า สิบเก้าบวก
หนึ่งเก้าเออหนึ่ง
น้อยว่าล้านสิบ
ข้อยคิดว่าข้อยคิดว่าเราใส่
เศร้าเลยน้อย
อายุซ้ำอายุแล้วแหละบ่แม่นเนาะ
แบบพัดจากขอให้ซื้อขอยอยากใส่วันที่อันวันที่เกิดนะนะ
เออ เออวันที่เกิด
แบบอยากให้มันมีเอกลักษณ์ในสองแบบไปซื้อง่ายเด้
อืม
เลยว่าใส่หนึ่งแปด
อันเพิ่มเลขบวกเข้าไปนี่เป็นแนวอื่นนะพี่น้องเอ้ย
หากว่าแม่นอายุสิบแปดเด้ออายุเศร้าไปใส่สีดา
ว่าหยอกพอได้หัวเนาะพี่น้องเนาะกะจังได๋มื้อนี้ก็ขอบใจเอื้อดีมหลายๆเนาะที่เพิ่นต้อนรับ
ขอบใจคือกันเนาะที่มายาม
พาเข้าพาบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
ถึงสี่ละล้านไปหา ก็น่าจะถึงไปละล้านนะขอจะสั่น
แม่นบ่เจ้าบ่
บอสซื้อน้ำจ่าเลย
โอ้เกือบเนาะเกือบถึกแล้วซื้อเลขแล้วข่อยว่าหันเกือบถึกแปด
ยังสั่น
เอาไหมบ่พี่
ร้อยล้านพี่น้องเอ้ย
ลองลองใหม่ๆ
ไป
คันถือจะเทศจะได้ข่อยสิโกงอย่าได้
อ๋อ
ไปสิปี
ปล่อยแคบไปแล้วอะ ปล่อยแคบนักการไปแล้ว
โกงซากิ
มันขาดตัวเดียวอ่ะ
ขาสองตัวตัวถ่าย
ขาดสองตัว
โอเค
เกือบด้วย
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
บ่ค่าเกือบเนี่ยมันรวยแล้วบ่มี
ก็สิมีประมาณนี้เนาะจักหน่อยเราก็สิได้ออกไปสวรรค์ต่อเนาะพี่น้องมาแวะกินข้าวนำเนาะ
ไปนำกัน
ไปทำกันแต่ว่า
สิไปนำกันอยู่บ่เอ่ยดีม
รถบ่เต็มบ่
รถบ่เต็ม
ไปย่างเลาะอัน
นั่งหลัง
อิหยังวะเอิ้นอิหยังวะแคมของเนาะ
เดี๋ยวคอยนั่งล้างให้ก็ได้
ให้ของผู้ชายเสียสละนั่นเหรอ
เออ คอยที่นั่งล้างให้
ไปแคบของมา
ไปน้ำกันแต่ว่า
เขาเป็นกันเถอะ
ดียากแค่ไหนนั่งนั่งกันเมื่อไหร่จะ จะควรเนาะ
ไม่ต้องมีใครนั่งนะข้างในกันเนาะ
แต่บรรยากาศแต่คนสาวนั่ง
ตายตัวมันบ่แข็งตายเลย หนาวเป็นหนาวนะพี่น้อง
หนาวมื้อนี้อากาศหนาวว่าในฮ้อนฮ้อนข่อยจังเรีย
บาเอเป็นเป็นสุภาพบุรุษอยู่แล้วมันนั่งล้างตลอดเลย
แม่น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 
แล้วว่าเอนั่งนั่งก็ได้
อืม
เฮ้ย
มีคนนั่งนะนั่งอยู่
เสียสละให้ข่อยบ่
แม่นก็ต้องไปน้ำกันหั่นแหละพัก
น้อยก็ไอ้น้อยก็ไปเนาะพี่น้องไปอันเราแคมคองเนาะ
แม่น
อืมไป
เจ้า
สิ
สิพากัน
ทีม
พาทั่ว
ไปย่าง
พาเจ้าทีม
สวรรค์ไปหอดแล้วบ่
พาทัวร์พายางกับรถรถทะลัมีเนาะตามตึกสี่ร้อยล้านเด้อถึงสีฟ้าไป
มีแต่รถไถพอเนี่ยแหละเนาะสิพาเลาะ
เลขบ่ซื้อจะ อยากถือเลขซื้อเลยละ
อันนี้เราถือกันเลยจะรักซื้อกันเลยนะ
แม่ เกือบถึงเนาะ
ข่อย
เกือบ
บางหันก็ยังเกือบถึง
เกือบข่อยเกือบแบบแบบที่ว่าซื้อแบบหลาย
หลายเทื่อบ่
บ่อัน
เทื่อหลายข่อยเกือบแต่มันบ่ถือ
ขั้นขาสิถือนะไอ้ดอนอันขั้นขาสิถือมันเป็นอะไรซื้อไปซื้อบ่
มันก็ซื้อไม่ซื้อเนี่ย
ปานนั้นยังถือเนาะ
คืออยากซื้อก็
ซื้อไปซื้อนะ
ข่อยแห้ง แบบมันมันบ่ถือจักเทื่อนะข่อยถือ
ซื้อใบเดียวก็ถือ
จะบ่จะซื้อเลยบ่หรือว่า
บ่
ไม่ได้ซื้อเออสัตว์ห่างนั้นอย่าซื้อแล้วที่อย่ามาเฮิงซื้อเฮิงนะ
มวยสิได้มักซื้อเลข
ขาดมันบุญ
มีแต่ว่า
คนมักนะบ่ถือ
มีเนาะ
พอบ่ได้ซื้อซื้ออันซุ่มมาซื้อนะ
เอาพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไป สวรรค์กันต่อพี่น้อง
หนุ่มงามเนาะ
เจอกัน อีพี ต่อไปเนาะหรือว่าสิใส่
อืม
อี พี เดียวกัน
อี พี อี พี เดียวเดี๋ยวไปไปสวรรค์บ่ได้ถ่ายครับ